สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next Gen Everest นะครับรุ่น Wildtrak นะครับเป็นตัวท็อปสุดของ Everest เลยนะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้จะเป็นสีดำนะราคาขายอยู่ที่ 1,922,000 บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวบอยพาชมว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างต้องบอกว่าลูกค้าทำการ ตกแต่งเป็นสไตล์ดำทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวบอยพาชมครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัวรถนะครับจะมีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak นะครับสีดำนะครับติดมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้ารุ่นนี้นะครับจะเป็นสีเทานะครับแล้วก็ด้านในตัวรังผึ้งเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับขอบนอกจะเป็นสีเทานะแล้วก็ตัวโลโก้นะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีกล้องนะครับด้านหน้านะครับตัวนี้จะเป็นกล้อง360องศาด้วยนะครับ ตัวรถนะครับ ไฟหน้าจะได้ไฟ Matrix LED ก็คือไฟตัวท็อปเลยนะครับปรับมุมลำแสงอัตโนมัตินะครับป้องกันไฟแยงตาแล้วก็ยังมีไฟวิ่งกลางวันนะครับเปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วยนะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ตัวกันชนนะครับตัวกันชนตัวนี้นะปกติจะเป็นสีเทานะครับคันนี้บอยทำการ wrap นะครับเป็นสีดำให้นะครับชายด้านล่างตรงนี้นะครับปกติจะเป็นสีเงินนะครับ ก็ทำการ wrap เป็นสีดำให้นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็น เกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดนะครับก็จะมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะ 2.0 เข้ามานะครับเซ็นเซอร์ 6 จุดนะช่วยจอดเนี่ยก็จะมีจอดเทียบข้างจอดเข้าซองนะครับมีไฟตัดหมอก LED ให้นะครับหูลากจูงนะครับสองข้างนะครับมีมาให้เลยนะครับ แล้วดูกันต่อนะครับว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะครับ ด้านข้างนะครับตัวคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อทำการ แรป สีนะครับเป็นสีดำเงานะครับปกติเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับก็ทำการแรปเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัว ยางนะครับจะเป็นยาง Toyota ST3 นะครับ 275/55 R20 นะครับ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็ก Magpul Force นะครับ รุ่น SV02 นะครับขนาดก็ 20x9 ET 20นะครับแล้วก็ทำการจัดทรงนะครับใส่โช้ค Profender นะครับ OEM 2.5 ปรับระดับได้8ระดับด้วยนะครับทำการโหลดเนี่ยลงมา 1.5 นิ้วนะครับแล้วก็ ใส่ลูกหมากกันโคลงแล้วก็ปีกนกปรับองศาด้วยนะครับก็ จะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยอ่ะดูมุมกว้างกันนิดนึงนะ ช่วงล่างด้านหลังเองนะครับก็ทำการเปลี่ยนนะครับ เป็นโช้คหลัง Profender นะครับแล้วก็ เป็นรุ่น OEM 2.5 Piggyback นะครับปรับระดับเหมือนกันนะครับแล้วก็ จะมี สปริง strut ที่ปรับได้ด้วยนะครับตัวนี้ หลังคานะครับปกติเนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับหลังคาด้านบนนะจะเป็นสีเงินนะคันนี้ก็ทำ wrap นะครับเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ติดกันสาดให้นะครับแล้วก็ติดฟิล์มความเข้ม 60-80% นะครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับปกติเป็นสีเทานะครับ ก็ทำการ wrap เป็นสีดำนะครับก็เรียกว่าตัดชุดดำทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มือเปิดเป็นสีเดียวตัวรถอยู่แล้วนะครับกุญแจ keyless นะครับ ในข้างนะครับปกติจะเป็นชายเนี่ยจะเป็น อลูมิเนียมนะครับ เป็นโครเมียมประมาณนั้นนะแต่ว่าบอยทำการ wrap นะครับ ทั้งหมดนะครับเป็นสีดำแบบนี้นะครับ เรียกว่าดุดันสวยงามนะครับ โหลดลงมา 1.5 นิ้วนะครับ เพิ่มความเท่เกาะถนนนะครับหนึบขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟท้ายเป็น LED นะครับ ตรงนี้LED Signature นะครับ แล้วก็ข้างหลังจะเขียนคำว่า Everest นะครับ เป็นสีเทาแบบนี้เลยนะครับ เอาหล่อเท่ๆแบบนี้เลยนะ อ่ะ วันนี้ก็ พามาชมชุดแต่งนะครับของตัวเจ้า Everest Wildtrak นะครับ สีดำดูแบบนี้ราคาค่าตัวเนี่ยอยู่ที่1,922,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าเนี่ยสนใจนะครับบอกเลยว่า โทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0863232518 นะครับ หรือ add ID ไลน์บอยตามเบอร์โทรได้เลยนะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้บอย ขอบคุณและสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ